สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเจดอลล่าอีกแล้วนะคะ และเราเจอคนไทยปะอ๋อไม่ใช่คนไทย แต่ไม่เป็นไรทุกคนมาดูสิ่งที่น่าตกใจกันดีกว่าทุกคน อันนี้อัปเดต มันเป็นหนัง Wish เหรอ เราก็อ่านไม่ออกนะคะ เพราะเราไม่เก่งอังกฤษ เฮ้ย มีชุดขายด้วย ทุกคนอยากให้เราใส่ชุดไหน อืม งั้นเราใส่อันนี้ โอ้ my god ทุกคน สวยมาก <laughs> น่าเกลียดอะแต่ไม่เป็นไร เนี่ย ชุดอัลฟาบ้ากินไปเราพูดแบบนี้ใช่ปะ เออ ไม่รู้อ่ะ พูดไปงั้นแหละ หาชุดที่มันอันนี้ก่อนนะคะทุกคนก่อนจะเข้าไป อ๋อ ข้างในเป็นชุดแมวฉันก็ลืม ดู อ่ะ ไปกันดีกว่า เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โปสเตอร์ อ๋อ โปสเตอร์ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ขายดอกไม้ อันนี้ขายดอกไม้
It's more important than ever.
อันนี้ขายเสื้อผ้า
That you lift everyone's spirits.
เสียงอะไรอ่ะ อันนี้คือจุดให้นั่งด้วย
As only you can.
มีหนังการ์ตูน
Does that do what I think it does?
โอ้โห
No. No way! I'm obsessulated.
อันนี้อะไรก็ ไม่รู้
The one really sells it.
ไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้ ไปกัน ทำไมมันเหมือนบ้านผีสิงยังไงก็ไม่รู้เลยอะ ใครอะ ใคร มีห้องอยู่ข้างในด้วย ตามผู้ชายคนนี้ไป ตามซาตานไป ไปไปไป
Who are you? And why do you seek me?
ไหน เฮ้ย
The great and terrible.
ต่อไปดีกว่า
Bring me the broom
กลัวกลัวกลัว
of the
ไปดีกว่า โอเค ไปสำรวจกันจ้า ข้างบนก็มีที่นั่งนะ ที่นั่ง ตรงนู้นก็ไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้น่าจะหมดเท่านี้ แต่เราจะไปสำรวจต่อ นี่ สำรวจ ว่ามี โอ๊ย มีบ้าน ทุกคน มีบ้านด้วย โอเค ตรงนี้ไม่มี บ้านสัก โอ้ my gosh ฉันลองดูละกัน เฮ้ย เท่อะ อันเนี้ยบ้านของเจ้าหญิงสีชมพูอะใช่ไหม ห้องครัว ห้องครัว โอเค อันนี้ของแม่มดแต่ตัวสีเขียว อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าว อือฮึ ห้องนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นห้องเนี้ย ห้องอ่านหนังสือห้องพักผ่อน อ๋อ เราเดินวนกลับมาที่เดิม ไปดูชั้นบนกัน แบบไปฝั่ง มีอีกแล้วทุกคน มีอีกแล้ว อ่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอน อย่างสวยเลย ห้องนี้เป็นห้องนอนของแม่มดก็อาจจะแบบต้นไม้ดูเหี่ยวๆ โอเค ต่อไปไปฝั่งนี้กัน ห้องนี้ห้องอาบน้ำ เออ ห้องอาบน้ำ เวลาอาบน้ำทั้งสองคนก็อาบคนละฝั่งเหรอ หรือว่ายังไง เออ ไม่รู้อะ อือฮึ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอ๊ย แป๊บนะคะ โอเค ไปหาอะไรทำดีกว่า เฮ้ย กระเป๋า อะไรใหม่อ่ะ เฮ้ย ไปตกแต่งบ้านดีกว่า ว้าว ใหญ่กว่ายัง ใหญ่มากเลย Spooky scary different light Mango down your night โอเค ใครคะ ใคร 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 เหมือนคุ้นๆน่ะ เป้งเลย บอกว่าใครไม่ตอบ โอ๊ย กดวางไม่ได้เนี่ย เออ ทุกคนเราลืมบอกเลย ถ้าทุกคนมาแบบคนมาแกแล้วเราถามว่าคือใครเราแบบจะไม่ได้นะคะ ว่าแบบเป็นใครที่จอยตามเรามา แล้วถ้าทุกคนไม่บอกอะ ทุกคนก็จะ ทุกคนอาจจะโดนแบบนี้นะคะ และทุกคนอย่ามาพิมพ์บอกในเมนนะคะ ว่าพี่ไม่หนูเข้าไปอ่ะ แล้วพี่จะรู้ไหมคะ อืม ต้องทุกคนต้องพิมพ์บอกพี่ก่อนนะคะ เพราะพี่ไม่รู้เลยเลย ไว้ อะไรเนี่ย เก็บก่อน อืม ตั้ง อันนี้ตั้งรูดาวเนอะ เฮ้ย เออ นี่ไง อือฮึ โอเค อันเนี้ยมีเพลง มีเพลงด้วย อืม เพลง เพลงเนอะ เพลง โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ โอ๊ย แป๊บนึงถ่ายรูปหน้าบ้านก่อน นี่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย